ที่เราจะเพิ่มเสียงให้ได้เนี่ยให้กับตัวเลขเนี่ย เราจะต้องเรียกใช้งานเสียงก่อนนะครับ ในภาษา JavaScript มันก็จะมีตัวเขาเรียกอะไร provide function มาให้ คือมันมีฟังก์ชันมาให้หมดแล้วแหละ เรามีหน้าที่แค่เรียกมันออกมา ก่อนอื่นนะครับ ประกาศตัวแปร ชื่อว่า mySound นะครับ เท่ากับ new speech เนี่ย มันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะครับ ไปสร้าง object มันขึ้นมา เราเรียกใช้ตัว sound เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสร้างฟังก์ชัน speak ขึ้นมา ก็คือฟังก์ชันที่ใช้ในการพูดนะครับ ฟังก์ชันนี้เราสร้างเองนะ ก็ตั้งชื่อว่าฟังก์ชัน speak ครับ ฟังก์ชัน speak นะครับ เราจะรับค่ามาหนึ่งค่า ก็คือค่าตัวเลขนั่นแหละ หรือค่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการให้มันพูดนะครับ เช่นคำว่าสวัสดี เราก็ส่งคำว่าสวัสดีมา ผมก็ตั้งชื่อว่า text แล้วกันนะ ฟังก์ชันนี้มีพารามิเตอร์หนึ่งตัวรับ text ขึ้นมา ไอ้คำว่า text เนี่ย เราจะส่งเป็นข้อความ จะส่งเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เรา ส่งหนึ่งมันก็จะบอกว่าหนึ่งส่งคำว่า hello มา มันก็บอกว่า hello แค่นั้นเอง มันจะพูดตามสิ่งที่เราส่งมา ทีนี้มันจะอ่านได้ยังไงนะครับ ก็เราก็ใช้ตัวเนี่ยตัวเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยตัวแปร mySound เนี่ยที่มันไปดึงเอาข้อมูลพวกนี้มา ที่ใช้ในการพูดนะครับ เราก็ใช้ตัว mySound ครับ dot text คุณรู้ได้ไงว่ามันต้องเป็น dot text เพราะคู่มือบอกไว้ครับว่าไอตัวเนี้ยไอตัว speech เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มันมี parameter มันมี method มันมี attribute อะไรบ้าง ส่วน text ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยมันคนละอันกันนะ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะตัวเนี้ย dot text ตัวนี้มาจากตอนที่เรา new ขึ้นมาโอเคนะ ตามด้วย text ครับ ก็คือค่าที่เราส่งมา text ตัวนี้ถึงจะเป็นค่าเดียวกันกับที่อยู่ในวงเล็บเพื่อไม่ให้งงผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น my text ก็ได้ แล้วเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น my text เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสั่งมันพูดออกไปละ ก็ใช้ตัวนี้ครับ speech พอเรารับค่า text มาแล้วเนี่ย เราก็จะสั่งให้มันพูดละ ก็ใช้ตัวนี้ครับ speech นี่ dot ด้วย speak อีกทีหนึ่ง ตามด้วยเสียงที่เราส่งมา ก็คือ my sound นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถพูดได้แล้ว แต่จะพูดอะไรล่ะ เราจะต้องเอาฟังก์ชัน speak ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ไปใช้งานอีกทีครับ ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่มัน random ออกมาเสร็จแล้ว ก็เอาไว้ตรงนี้ครับ นี่ ตามด้วยค่าที่เราได้ออกมา ก็คือค่าตัวเลข ใส่เข้าไปในนี้ ใส่ไปเสร็จมันก็ส่งมาหาตัวนี้แหละ เนี่ย แล้วมันก็เอาไปประมวลผลก็คือพูดออกมา แค่นี้เอง ลอง test ดูครับ random ออกมา มันจะต้องพูดเป็นเสียงที่ random มาได้ เดี๋ยวผมลอง refresh ดูนะครับ ก็สมมติกด play
1 1 3